ทหารนายนี้เกิดกลายร่างเป็นลูกแมวน้อย ในจังหวะที่ข้าศึกกำลังบุกโจมตีพอดี เจ้าเหมียวดันไปนั่งขวางกลางทางเดิน จนเพื่อนทหารสะดุดล้มหน้าขมำเพื่อนร่วมทีมโมโหตะโกนไล่ให้พ้นทาง แต่ไม่ว่ามันจะเดินไปตรงไหนก็สร้างแต่เรื่องปวดหัว สงครามจวนจะเริ่มอยู่แล้ว แต่เจ้าแมวกลับมัวแต่ทำตัวมุ้งมิ้งใส่ มันกระโดดขึ้นไปป่วนบนแผงควบคุม เพื่อนๆพยายามจุปากบอกให้เงียบ แต่มันกลับฉวยโอกาสตอนทุกคนเผลอกดปุ่มยิงจรวดจนเปิดศึกก่อนเวลาอันควร เพื่อนๆโกรธจัดกะจะสั่งสอนให้เข็ดจนเกิดความวุ่นวายโกลาหลภายในรถถัง หารู้ไม่ว่าศัตรูได้แอบย่องเข้ามาประชิดตัวแล้ว เจ้าแมวโดนไล่ต้อนจนมุม แล้วถูกเพื่อนทหารจับมัดติดไว้กับลูกปืนใหญ่ พอศัตรูบุกเข้ามา ทหารทุกคนต่างตกใจกลัวและยอมจำนนทันที ทันใดนั้นศัตรูสาวก็เหลือบไปเห็นเจ้าลูกแมวที่น่าสงสารเข้า เธออุ้มมันขึ้นมาอย่างทนุถนอม พร้อมด่ากราดพวกทหารที่รังแกสัตว์ เธอรับมันไปเลี้ยงดู ป้อนนมอย่างดี แล้วกอดมันนอนหลับปุ๋ย แต่หารู้ไม่ว่าเจ้าแมวตัวนี้ร้ายลึก พอเมฆเคลื่อนมาบดบังดวงจันทร์ ร่างของลูกแมวน้อยก็กลับกลายคืนเป็นทหารหนุ่มตามเดิม ศัตรูสาวตื่นมาเจอถึงกับช็อก ทหารหนุ่มรีบกระโดดหนีออกจากรถถัง ทำเอาฝ่ายหญิงโกรธ เลือดขึ้นหน้า คว้าปืนออกมากระหน่ำยิงไล่หลังแบบไม่ยั้ง